นี่นะครับผมวิธีการตากเนื้อของชนเผ่าบนดอยนะครับผม เผ่าขมุนะครับ และคนนี้ก็เป็นแม่มดนะครับ
แม่มดชวน
นี่เป็นแม่มดนะครับผม เป็นผีปอบ เจ้าแม่นปอบแม่นบ่ฮะจะเป็นปอบแม่นบ่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นแม่ผมนะครับ นี่บังนิก นิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิกนะครับ
อืม นางตึ๊บ
นี่เศร้าเหลือเศร้า
อ่านางติ๊บ นางติ๊บ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเตอเปลี่ยนนะลำไยลำไยเอากิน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  กิน อร่อยบอ
อร่อยมาก
อืมนะครับ อยู่แบบนี้มีความสุขนะครับผม ถ้ามีเงินใช้นะครับ ถ้าไม่มีเงินไม่แนะนำเลยครับ ขนาดผมยังไม่อยากอยู่เลย <laughs> จนมากเดี๋ยวนี้ เงินก็หายากลำบากนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ วัยรุ่นทำมาหากินนะผม สวัสดีครับ